เตรียมรับความเฮงแล้วค่ะ พาตัวเองมาให้ได้นะคะ วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
ขอคู่ ถ้ามีคู่แล้วก็ขอให้รักกัน
ทำจิตใจให้โล่งแล้วก็ขอพรท่าน หลักๆเนี่ยเราจะไม่พูดนะคะว่า
อยากจะขออะไรเขียนลงไปเลย
มีเวลาหนูสักวันนึงไหมคะ มาขอตั้งแต่แบบปลื้มไม่คิดว่าปลื้มจะได้ แต่ว่าปลื้มได้วัดนี้ธูปใหญ่เวอร์ปังๆแน่นอน ซื้อกังหันเดี๋ยวจะไปไว้หน้าร้านด้วยนะคะ ในระหว่างที่ขอนะคะ มีงานติดต่อเข้ามาแบบด่วนมาก ปังไหมล่ะ
เป็นมิชลินแต่ราคาโอเคนะ อันนี้คือโคตรจะ recommend ในเมนู
อร่อยมาก ตอนนี้นะคะปุ้มอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ ก็จะพามาไหว้พระนะคะ ซึ่งทริปนี้เป็นทริปที่ตั้งใจที่จะมาไหว้พระมาขอพรนะคะ มารับพลังงานดีๆ ที่แรกที่เรามานะคะ ก็คือเจ้าแม่กวนอิมรีเพาเบย์นะคะ ก็คือที่ที่แบบทุกคนต้องมาเป็นจุดรวมพลังงานที่ดีมากๆ เรามาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ 8:26 นาทีนะคะ แล้วก็อันนี้คืออาเฮงนะคะ ไกด์ของเรา ถ้าเรามาที่นี่นะคะ เราต้องไหว้พระองค์นี้ก่อนนะคะ บอกชื่อเสียงเรียงนามของเราว่าเราตั้งใจมาไหว้ที่นี่นะคะ แล้วแต่เลยว่าจะปักธูปไม่ปักธูปแล้วก็คนฮ่องกงเขาไม่ได้ถือเลยว่าก้าวขาไหนเข้าวัดแค่เราก้าวด้วยแรงศรัทธาก็พอ ถ้าเกิดเราจะจุดธูปเราก็คือต้องทำบุญค่าธูปด้วย หยอดตรงนี้หรือว่าหยอดตรงข้างหน้าเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะ ตอนนี้เขามีแข่งเรืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ มันก็จะมีความงงๆนิดนึง พระยูไลนะคะ มาบอกชื่อเสียงเรียงนามก่อน เราไหว้พระตรงนู้นก่อนนะคะ 3 ดอก แล้วต่อด้วยเจ้าแม่ทับทิมนะคะ 3 ดอก ต่อด้วยเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อีก 3 ดอก เวลาไหว้นะคะปื้มก็จะยืนอยู่ตรงจุดนี้นะปื้มจะสวดมนต์ถึงท่านทำจิตใจให้โล่งแล้วก็ขอพรท่าน การขอเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยขอ 1 ข้อนะคะ ชัดๆปื้มเนี่ยก็จะบอกชื่อวันเดือนปีเกิดอาชีพที่ทำแล้วก็ขอให้แรงศรัทธานะคะ ที่ปื้มเนี่ยคอยสวดมนต์ถึงท่านทุกคืน ก็ขอให้แบบท่านได้ยินคำขอพรของหนูแหละแล้วปื้มก็ขออธิษฐานไป1ข้อนะคะปื้มมาขอตั้งแต่แบบปื้มไม่คิดว่าปื้มจะได้ในยอดนั้น แต่ว่าปื้มได้ แล้วปื้มก็มาไหว้อย่างเงี้ยตลอดขอบคุณท่าน แล้วก็ขอพรท่านใหม่รับแต่สิ่งดีๆไปใหม่นะคะปื้มไม่เคยบ่นนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็พกแบงค์อะไรก็ได้ที่มีเลข8อยู่ในนั้น คนฮ่องกงก็จะเชื่อว่าถ้ามีเลข8เนี่ยก็คือจะแสดงถึงความร่ำรวยนะคะ แล้วก็มาลูบกอซาเวลนะคะ หรือว่าใส่ซิงเอียการที่ลูบตัวท่านแล้วก็นำแบงค์กลับไปก็จะถือว่าเฮงๆโชคดีนะคะ ลูบท่านนะคะ ก็จะลูบสมองก็คือเราเอาสมองไปทำงาน ลูบหน้าตาให้มีแต่คนรักคนเอ็นดู ลูบที่ดาบท่านก็คือเหมือนเราอะเอาดาบท่านอะไปทำมาหากินนะคะ แล้วก็ลูบที่กระเป๋าตังค์ท่าน พอลูบกระเป๋าตังค์เสร็จใช่ปะเราก็เก็บใส่เข้าตัวเลย แล้วก็ห้ามเอาออกมา แล้วก็ห้ามลูบเท้าเพราะเท้ามีแต่อะไรที่สกปรก แล้วเราก็เดินข้ามได้เลยนะคะ ต่ออายุแล้วก็มาไหว้องค์นี้นะคะ ด้ายแดง
ขอคู่ ถ้ามีคู่แล้วก็ขอให้รักกัน
มาไหว้เทพเจ้าดวงจันทร์เนี่ยต้องมาถึง3รอบ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยก็คือต้องให้ท่านช่วยหาคนที่เป็นคู่เราก่อน ครั้งที่2ก็มาถามท่านว่าแบบคนนี้ใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ออกไป แล้วถ้าเกิดใช่แล้วมั่นใจก็มาขออีกครั้งที่3แล้วก็ให้รักกัน
ใช่ ใช่
ยืนยาวนานนะคะ แล้วองค์เนี้ยเป็นองค์ที่2ของที่นี่
ใช่
แต่ถ้าองค์แรกก็คืออยู่ที่ภูเขา
ใช่ที่นี่ อยู่บนเขา
แต่ว่าปกติแล้วตอนแรกอะที่ปื้มเคยมาอันเนี้ยเขาจะบอกว่าให้อั้นหายใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไหว้ตรงไหน ไหว้ตรงไหนต่อ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าคนฮ่องกงไหว้พระอะไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรขนาดนั้น ก็คือเดินไปปกติเลย ปื้มว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจอะ
ตรงกลางอ่ะก็จะตั้งตัวซิ่วอันนี้เป็นภาษาจีนกลางฮกลก
ค่ะ
โทลกซิว
ซิ่วตัวซิ่วซิ่วก็หมายความว่าอายุยืนยาว
อ๋อ ตัวซิ่ว
อืม
ฮกก็คือโชคลาภลกก็คือเงินทองแล้วทำไมมีแปดที่รอบๆอยู่ข้างๆก็คือว่าอยากจะให้แปดเสียงยืนอยู่คนละช่องก็คืออยากจะให้เราอายุยืนยาวตรงนี้วิธีก็คือว่าให้คนที่ชงอ่ะยืนอยู่ตรงกลาง
ค่ะ คนที่ปีชงยืนอยู่ตรง
ถ้าไม่ชงอ่ะ
ถ้าไม่ชงก็ยืนข้างๆก็ได้
กลาง คือถ้าขอพรตรงนี้นะคะ ขอพรเสร็จเราเดินออกด้านขวามือนะคะ เป็นการเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวนะคะ นี่อันนี้เจ้าแม่ทับทิมท่านอยู่นี่นะคะ คอยปัดเป่าแล้วก็ช่วยเหลือให้พรเราอยู่นะคะ อันนี้คือวิธีการไหว้แบบคนฮ่องกงเลยนะคะ
นี่เราไม่ต้องมาไหว้นะครับแค่มาแปะมาลูบแปะอันนี้เสร็จแล้วก็เก็บครบทั้งใบ ก็จะเป็นเลขแปดพอดี
อ๋อเก็บครบทั้งใบ อันนี้คือ 6ลกซิ่วนะคะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ละ
100 ตัว แล้วก็จะมีหยก 3 แผ่น ซึ่ง 3 แผ่นเนี้ย แทนฟ้าดินพ่อแม่ อะไรแบบเนี้ย วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะคะ มาขอเรื่องเงินกับที่นี่นะคะ ปื้มไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะคะ ที่เราจะมาขอพรเรื่องความร่ำรวยมาที่เนี่ย มันมีหลายหลายศาสตร์มากๆการที่มาไหว้พระเราไหว้ด้วยใจเราอาจจะไม่ต้องยึดติดว่าเอ้ยอันนี้ศาสตร์อะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าปื้มก็ใครที่แนะนำอะไรให้ปื้มอะว่าเฮงปื้มก็ทำหมดปื้มซื้อเป็นเซ็ต60ฮ่องกงดอลลาร์นะคะ แล้วก็ไหว้ตามจุดต่างๆ ในวัดหลักๆเนี่ยเราจะไม่พูดนะคะว่าถ้าพอเราสำเร็จเราจะกลับมาไหว้นะคะ เราจะไม่พูด เพราะเราจะต้องมั่นใจไปแล้วว่าพอเราสำเร็จนะคะ แล้วก็จะไม่พูดว่าขอให้มีเก็บมีกินมีใช้อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบถ้าเราได้เป็นคอยกลับมาก็คือเหมือนมีเก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยวัดนี้นะคะก็คือเอาจากแบงค์คราวที่แล้วนะคะ ที่ปื้มไปไหว้ตรงไฉสิงเอียะเนี่ยปื้มเอามาเหมือนแนบกับตอนที่ปื้มขอ แล้วก็เก็บอันเนี้ยกลับไปที่นี่นะคะมิชลินสตาร์
เป็นมิชลินแต่ราคาโอเคนะ
พี่สาวเคยกินปะ
ไม่เคย อ่านรีวิว
ไม่ยังไงก็อร่อยอยู่แล้วอ่ะ
แต่เขาบอกว่าอันที่เด็ดคือชา
ทานไข่
สำหรับเขาคือทัดไข่อะ เอาหมูแดงกับหมูกรอบสองอย่างเลย
หนูเอาหมูแดงหมูกรอบ
เอาแบบหมูแดงครึ่งหมูกรอบครึ่ง
ไม่ใช่ MK ก่อนที่ปื้มมาไหว้พระปื้มมีแต่ปัญหาเยอะมาก เราอาจจะมีเคราะห์กรรมหรืออะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นอุปสรรคที่ปื้มไปไหว้พระปื้มก็จะพยายามขอว่าแบบถ้าปื้มมีอุปสรรคอะไรก็ขอให้ท่านช่วยปัดเป่า คือปื้มเป็นคนสวดมนต์ทุกคืนอยู่แล้วปื้มก็จะสวดแบบพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีเจ้าแม่กวนอิมเวลามาไหว้ปื้มก็จะพยายามส่งแรงศรัทธาที่ตัวเองมีกับท่านให้ท่านรับรู้ รู้สึกว่าตอนไหว้พระแบบตื้นตันอยากร้องไห้หรืออะไรก็ไม่รู้ปื้มว่าเป็นปจดด้วยปะ emotional เดี๋ยวมากินข้าวก่อนนะคะเผื่อน้ำตาลมันตกสารอาหารไม่เข้าสู่สมองนะคะ เพราะบางทีบอกให้วนธูป3ครั้งปื้มก็คือนับอะไรไว้ยังเนี่ยเห็นปะการมาไหว้พระต้องมีสตินะคะ
ใจมันอยู่ที่ ไม่ทริปเนี้ย
มีปากกาไหม
ไม่ว่าจะนอนน้อยนอนเยอะอะ
ขอยืมปากกาแป๊บนึง
แท็กซี่ก็แบบที่สุดแล้วของความตาวาว
ไม่โมโหเลยไม่โมโหหิวเลยอ่ะรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ
ไม่อ่อมไม่โมโหไม่หิว
แล้วนาย
เดี๋ยวรอ
จะเซ็นเนาะ อ่ะ
君の虜にな。
นายต้องคิดว่านายเป็นไอดอลแล้วเขาขอมาแล้วนายไม่ทำอะไรเลย
อืม
อันนี้สลับโคยเดียวกันแค่เปลี่ยนคน
อืม
โคยเดียวกันแค่เปลี่ยน
อืม โอเคอันนี้คืออาหารทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตรงใกล้ๆพี่เมลตรงนู้นเป็นทาร์ตไข่นะคะ ที่โคตรจะน่าอีส กินหมูกรอบก่อน
กูคีบหนึ่งชิ้นเหมือนกันเหรอ
หมูกรอบอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะหมูกรอบเนี่ย
A few minutes later.
เครียดเลยอ่ะพี่เมลกินกินพอเราเจอผมอ่ะไม่แล้วมันเป็นขนแบบ
แล้วอันอื่นจะมีไหมวะ เราว่าน่าจะบังเอิญ ไม่คือถ้ามันเป็นเส้นผมยาวๆอ่ะโอเคเว้ย
เอออันเนี้ยโอเค แต่อันเนี้ยมันเป็นหยิก
คือมันไม่เคมากแต่โอเค
กูเข้าใจมึงอย่าย้ำ
เออใหญ่ <laughs> มันหยิก
แต่มันหยิกแล้วมันหนา
แล้วมันดำ ใช่แล้วมันเหมือนคนนั้น
อันนี้ที่ขมคอเลย
ช็อกอยู่อะ
ไม่คือถ้าเป็นร้านบ้านๆแบบร้านบ้านๆเราไปเว้ยเราไม่ติดเพราะเราก็
รับไม่ได้เพราะว่ามิชลินอะ เขาทำได้มากสุดก็คือแบบ cancel อันนั้น
ไม่หมายถึงว่าไม่งั้นเราต้องการอะไรไง
ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่เขาไม่รู้จะทำอะไรเขาก็
เข้าใจความหมายป่ะ ท่าทีของเขาอะยังดูแบบ
ใช่ใช่ท่าทีเขายังดู
อ่า
sorry จริงๆกินต่อ
ขี่ก่อนกูเป็นพวกตะกะ
กูต้องกินต่อค่ะจุดเนี้ย ขอชิมทาร์ตก่อนว่าอร่อยไหม
แต่ว่าถ้ามาแบบสุดเยียดอะกูเอาเหยียบสุดเลยนะ
พวกมึงคืออะไรอะ รังนกเหรอ
แบบว่าถ้าเหยียบนี้แล้วมึงไม่สุด
อืมทาร์ตอร่อย
เอออร่อยมาก
แต่อาหารโดยรวมปื้มว่าก็กลางๆอ่ะเออสำหรับปื้มนะกลางๆให้เยอะมาก
กลาง
อันนี้คือความขอโทษของเขานะคะ ซึ่งปื้มบอกเลยว่าเขา take action ได้ค่อนข้างดีมากๆแต่ว่าอันเนี้ย
เราให้สามอย่างเลยเหรอ
ให้สามอย่างใช่เพราะว่ามันจริงๆเราเลือกไปแค่อย่างเดียวแต่เขาบอกว่ามัน
ให้เยอะมาก
recommend ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาสั่งมาให้
Thank you.
Sorry about that. I'm really sorry. I have already told the chef because
Yeah. We didn't complain because of we want discount. It's not, but we kind of
อืม
we knew, we knew,
pleased that you take some action. Thank you.
we knew, we knew. We also need to take some action to take care to maintain the
Okay.
เขาน่ารักมาก
quality because we
Understand. เขาเวฟให้นี่นะนายดริงด้วยนะเรารับรู้ไว้เลยนะเว้ยว่าเพราะเราทำงานบริการเหมือนกันนะ
เขาเวฟให้ ใช่
หมายถึง
ใช่
เราทำงานบริการ
พอเป็นอย่างเงี้
นายต้อง
เหมือนกัน
ยความรู้สึกเราเปลี่ยนเลยอะ
เต็มที่เลยจริงๆอ่ะ
เหมือนกันเรารู้สึกเปลี่ยนเลย
ใช่
เพราะว่าเรากลับกลายเป็นเห็นใจเขาว่าเฮ้ย มันเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะมันคือ
ใช่ทุกอย่างที่เขาออกมาคือเขาขอโทษจากใจจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้ complain เพื่อที่อยากจะได้ discount อะเข้าใจปะ
เสียความรู้สึกมันเสียอยู่แล้วแล้วมันไม่ได้กลับมาแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มเพราะเขาขอบคุณ
เราบอก
อืม
ใช่
เขาขอโทษแล้วอะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเลยอันนี้คือ recommend ที่สุดเป็นแบบเป็น mango แล้วข้างนอกเป็นโมจิแล้วอันนี้มีความแบบ coconut flake
พอยคือขอโทษแบบอร่อยด้วย
อร่อยอันนี้อร่อยเลยอันนี้อร่อยเหมือนแบบข้าว
อร่อยกว่าที่กูสั่งทั้งหมดในวันนี้
เอออันนี้อร่อยเลย
อันนี้คือโคตรจะ recommend ในเมนู
อร่อยมาก ต่อที่วัดที่3นะคะเจ้าแม่ทับทิมค่ะ แล้วก็เดินมาข้างๆวัดนะคะจะมีตรงนี้อยู่นะคะเรามาขอพรตรงนี้เพิ่มนะคะเกี่ยวกับความสวยงามนะคะมาขอองค์นี้นะคะเจ้าแม่กวนอิมคือวัดเนี้ยจะเป็นของรัฐบาลว่าเราจะจุดธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีตู้ให้หยอด58ฮ่องกงดอลลาร์แต่ว่าพวกปื้มไหว้มือนะคะถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าวัดอ่ะจะมีด้านขวานะคะที่ปื้มไปไหว้ก็จะมีองค์กลางขอเรื่องความสวยความงาม
ตรงกลางคือเจ้าแม่กวนอิมขอโชคลาภความสวยงามก็ได้ทางซ้ายก็คือเจ้าแม่มังกร
เจ้าแม่กวนอิม ค่ะ ค่ะ
เจ้าแม่กิมฟ้าเจ้าแม่มังกรก็จะเกี่ยวกับขอให้ได้โอกาสขึ้นมาเป็นเจ้าของขอเราเป็นเจ้าแม่กิมฟ้าก็อยากขอลูกก็ได้นะอันนี้เป็นหลักเลยแล้วก็อยากจะขอให้มีลูกค้าที่ดีๆขวามือก็จะมีท่านเจ้าพ่อกวนอูเจ้าพ่อปักไต่เขาก็จะให้ลูกค้าที่อยากจะ
เจ้าคนนายคน โอ้
เปลี่ยนใจไม่
ค่ะ
ชอบเราอะอยากได้ดึงเขากลับมาใหม่ท่านกวนอูก็เกี่ยวกับค้าขายธุรกิจการงาน
ค่ะ แล้วฉันก็ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีด้วย
ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูต่อนะคะเป็นวัดที่4นะ นี่วัดที่4นะคะวัดเจ้าพ่อกวนอูวัดนี้ธูปใหญ่เวอร์ปังๆแน่นอน พระเทพกวนอูเราก็จะมาขอเรื่องการงานการเงินแล้วก็ปื้มจะขอเรื่องของการที่เราเอาชนะศัตรูได้แล้วก็ใครที่คิดไม่ดีกับเราก็ขอให้พ่ายแพ้นะคะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะเหมือนปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะปื้มไหว้เสร็จปื้มก็วางไว้ในกล่องนั้นแล้วก็เดี๋ยวเขาก็
ทีมงานเผา
ใช่เขาจะไปเผาให้นะคะที่ฮ่องกงอ่ะเราไม่ต้องไปเผาเองนะคะเดี๋ยวเขาจะมีพี่ๆเขาเป็นคนเผาให้เรานะคะปื้มอาจจะไม่ได้มีวิธีการไหว้อะไรเยอะแยะว่าต้องไหว้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนหลักๆแล้วอ่ะปื้มอยากปัก location ละกันว่าอันนี้คือ location ที่ปื้มมาไหว้ทั้งหมด5วัดนะคะเหมือนแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันว่าจะไหว้เทพองค์ไหนก่อนแต่ว่าปื้มเชื่อว่าถึงมาเองเราก็สามารถถาม พี่ๆในวัดได้ว่าโอเคเราจะต้องไหว้อะไรยังไง แต่หลักๆแล้ว ที่เนี่ยเขาก็จะต้องไหว้ฟ้าดินเป็นหลักนะคะ ให้ท่านรับรู้ว่าเรามาไหว้ก่อน นี่ก่อนไปไหว้แชกงนะคะ ก็มาแวะหนึ่งร้านนะคะ ที่พี่เมลเขาอยากมากิน
ไม่อันนี้คือ Bakehouse ที่มีที่สนามบินแต่ว่า
ไม่ที่พี่เมลอยากกินคืออะไรนะ
วิชั่นเบเกอรี่
อันนี้มีที่สนามบินเบคเฮาส์อะคนเยอะสุด Vision Bakery นะคะ คิดว่าจะซื้อทาร์ตถวายแชกงนะคะงาเฮงบอกว่าโอเคถวายได้แล้ว after that เราก็ค่อย
ได้ ทุเรียนยังได้
จริงเหรอทุเรียนยังได้เหรอคะ
บางคนเขาทำสวนขายทุเรียนอ่ะเขาก็เอามา
อ๋อ อะไรใหม่ๆค่ะ ไปถวายท่านท่านจะได้แบบจำได้ว่าโอ๊ยมาถวายสิ่งนี้ให้ท่านนะอะไรอย่างนี้
นี่อ่ะเป็นของใหม่ขนมหวาน เพราะขนมที่ดัง
เออเป็นขนมที่ดังขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อ ต่อคิวยาว
ท่านจะได้รู้ไงว่าเราตั้งใจมากๆ ความจริงวันนี้เป็นวันแรกที่แบบปิดด้วย ปิดปรับปรุง2 เดือน หนูก็คือไหว้ได้แต่แบบผ่านหน้าจออะแต่คือปลื้มว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจ ถ้าเกิดใจเรารู้สึกว่าเออเราตั้งใจมามันก็คือจบ อันเนี้ยน่ากิน
คัสตาร์ดงั้นถวายอันนี้กับมัชฌะโมจิป่ะ
เออได้ เขามีมุมตรงนี้ด้วยที่น่ารักน่ารัก เดี๋ยวถ่ายให้แม่แมวก่อน อ่ะ งอง วัดสุดท้ายแชกงนะคะ เราก็คือเริ่มต้นด้วยวัดใหญ่พระใหญ่ เราจบด้วยพระใหญ่ชีวิตเราก็จะได้เฮงๆนะคะ นี่ข้างนอกเหมือนเขามีแบบให้ดูดวงอะไรอย่างเงี้ยด้วย พาตัวเองมาให้ได้นะคะ วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก พี่เมลเขียนภาษาจีนได้ด้วยเลิศมาก เลิศเกิน เดี๋ยวปื้มจะเขียนนะคะ เขียนแล้วไปอ่านให้อากงฟังข้างในค่ะ
อยากจะขออะไรเขียนลงไปเลย ไม่ต้องอาย
โอ้งั้นมีเวลาหนูสักวันหนึ่งไหมคะ
อยากจะขออะไรเขียนลงไปเลย แค่มีสองข้อขอไม่ได้ ก็คือขอลูกกับขอแฟน
ไปต่อค่ะ มาไหว้ท่านพ่อแชกงฮ่องกง ว้าว เรายังได้เห็นท่านนะ ไม่ได้ปิดนะ นี่แม่เมลเสี่ยงเซียมซีแล้วก็แปล แล้วเราก็ล้างมือตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย ครบแล้ว5วัดนะคะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกกำลังหารูปอยู่ค่ะแล้วดูแม่เมลนะกูถ่ายให้แม่เมลแล้วดูแม่เมลถ่ายให้กูกูถามจริง
แม่เมลแกงมาก
รู้สึกเต็มอิ่มมากค่ะเพราะว่าขอทั้ง5วัดเหมือนกันเป๊ะเลยรู้สึก happy
เหมือนกัน ปื้มเป็นคนเชื่ออย่างหนึ่งคือเราต้องลงมือทำด้วย เราทำ90 เทพท่านช่วย 10 เอาจริงๆป้า 10% นะ miracle มากๆเลยนะ คือปื้มเป็นคนหนึ่งเลยที่เชื่อว่าคนขยันแพ้คนเฮง เชื่อไงว่าปื้มทำ90 แต่ความเฮงอ่ะอีก 10% ที่ท่านจะเติมให้ปื้ม เพื่อให้เป็นทั้งคนขยัน คนเก่งและคนเฮงบางทีเรามีที่พึ่งทางใจมันก็เหมือนเป็นอะไรที่แบบเนี่ยฉันมีจุดยึดเหนี่ยวทางจิตใจและเวลารู้สึกไม่ดีก็ไปทำบุญพอรู้สึกดีมันก็เป็นเหมือนแบบเราก็มีแรงทำงานทำงานต่อไปอะไรเงี้ยปลื้มเชื่อเรื่องของการ manifest มากมีแต่พลังที่มันดีๆอ่ะสิ่งนั้นมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเราทุกอย่างที่เราทำอ่ะเราต้องพยายามหาความสุขถึงแม้ว่ามันจะเล็กที่สุดอ่ะแต่เราต้องหาให้มันให้ได้และถ้าเรามีความสุขในการทำตรงนั้นเราก็ continue ทำต่อไปปลื้มเชื่อว่าสิ่งนั้นอ่ะมันจะดีแน่นอนได้ซื้อกังหันเดี๋ยวจะไปไว้ที่หน้าร้านด้วยนะคะก็ไปวางเสร็จแล้วก็ให้เจ้าของหมุนคนละทีตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าที่เข้ามาในร้านก่อนออกจากร้านหมุนรับความเฮงก็ให้มาหมุนหนึ่งที
ขอเอากังหันไปทำพิธีแป๊บหนึ่งนะคะ
ประมาณนี้ อ๋อโอเคค่ะปื้มว่ามันเป็นความเชื่อนะซึ่งแต่ละไซส์ก็ต่างกันนะคะแต่ว่าปื้มให้อาเฮงดูเคาน์เตอร์แล้วแล้วอาเฮงก็บอกว่าประมาณไซส์เท่านี้ก็พออันนึงไม่น่าเกิน 1,500 นะคะ เตรียมรับความเฮงแล้วค่ะในระหว่างที่ขอนะคะมีงานติดต่อเข้ามาแบบด่วนมากปังไหมล่ะบางทีเราทำบุญเราก็ต้องแผ่ส่วนบุญกุศลด้วยเนาะทุกครั้งที่ปื้มมาไหว้พระหรืออะไรจะมีอะไรก็ไม่รู้ปื้มว่าปื้มยังแผ่ได้ไม่เยอะพอมีความสุขค่ะรวยๆค่ะแล้วถ้าเกิด
happy ค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยแล้วก็จะเนี่ยเจออย่างนี้อ๋อไม่ท่าอาเฮงเขาจะไม่อยากให้พูดคำว่าท่าเพราะว่าเขาแบบอยากให้มั่นใจเชื่อใจไปเลยว่าแบบสำเร็จ
เรามาปิดคลิปกันดีกว่านะคะ คลิปนี้นะคะทริปไหว้พระ5วัดถือว่า
จบแล
ประสบความสำเร็จ
้ว
ไม่ได้นัดกันเอาใหม่ทริปไหว้พระ5วัดนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเจอซากับเมลใหม่ก็ขอให้เราเฮงๆเราจะมาไหว้พระกันใหม่
เขาบอกว่าท่าใช่ปะ
ไม่ท่า ไม่ท่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ไหว้พระครั้งหน้านะคะ
ครั้งหน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย